ตอนนี้เด็กๆกำลังระบายสีน้ำนะคะ จากรูปวาดเพนกวินค่ะ เด็กๆออนไลน์ เด็กๆออนไลน์ก็กำลังวาดอยู่นะคะ โชว์ผลงานหน่อยค่ะ ออนไลน์ โชว์ผลงานหน่อย โชว์ผลงานหน่อย
อันนี้เอาสีเขียวนี่เอาสีอะไรลูก
นี่ไม่ธรรมดานะคะ เปิดกล้องกันหน่อยลูก เยี่ยมค่ะ ออนไลน์อ่าโชว์ผลงานหน่อย ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป
อ่ะสีฟ้าไป
นะคะ เดี๋ยวเราไปลง YouTube กันเนาะติดตาม YouTube ช่อง
ของหนูสีอะไรลูก
ศิลปะกับมิตรวชิรานะจ๊ะ
สีเขียว
เรียนศิลปะกับมิตรวชิรานะคะ
สักครู่สักครู่สักครู่ สีเขียวสักครู่ลูก
อ่า เดี๋ยวเราไปดูใน YouTube กันนะคะ
อ้าวสีเขียวไป
ได้ค่ะได้ค่ะ
ของหนูสีอะไรลูก
ดีมากเลยค่ะ น่ารักมากเลยนะคะอ่ะทำต่อลูก หน้าต่อไปหนูสามารถวาดตามอิสระได้เลยนะคะ วาดทำงานอิสระได้เลยค่ะ ลองดูนะคะ
ไปเลย
ค่ะ ลองใช้สีน้ำดูนะคะ อ่า ตอนนี้
ล้างเลยไปล้าง
บรรยากาศในห้องเรียนเป็นอย่างนี้นะคะ อ่า เด็กๆทำงานเสร็จเรียบร้อยนะคะ น่ารักมาก เห็นไหมศิลปินน้อย มีความตั้งใจกันมากเลยค่ะ ค่ะ สักครู่นะคะ คุณพ่อมีขอเดินมาทางนี้ก่อนค่ะ <laughs> คุณพ่อจะคุยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ตอนนี้คืองานที่สองนะคะ ที่เด็กๆเริ่มใช้สีน้ำค่ะ นะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจมีสมาธิในการทำงานดีมากเลยค่ะ นะคะ หยิบจับใช้อุปกรณ์เป็นแล้วค่ะ รู้จักบริการตนเองค่ะ รู้จักช่วยเหลือดูแลตนเองนะคะ แล้วก็ใช้ใช้อุปกรณ์ด้วยความระมัดระวังนะคะ มีคุณครูดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะนะคะ นะทำงานเป็นอิสระนะ ใช้เครื่องมือเป็น รู้จักเก็บรักษา เห็นไหมคะ เนี่ยสามารถดูแลตนเองได้ เห็นไหมคะ ใช้อุปกรณ์ได้ นะคะ ควบคุมตัวเองได้ นะ อันนี้มาเรียนแค่เพียงวันที่สี่เองค่ะ มาเรียนแค่สี่วันนะเด็กๆสามารถควบคุมตัวเองได้ขนาดนี้ เห็นไหมคะ น่าชื่นใจนะคะ เป็นคุณพ่อคุณแม่ เห็นไหมคะ ค่ะ ออนไลน์รอสักครู่นะคะ เด็กๆมาเรียนแค่สี่วันเองนะคะ นะมีคุณครูคอยให้บริการในเรื่องของอุปกรณ์ค่ะ เด็กๆก็จะรู้จักรอ รู้จัก รู้จักรอที่จะเอ่อ เติมอุปกรณ์นะคะ เก็บอุปกรณ์ ใช้เสร็จล้างและเก็บอุปกรณ์ เริ่ม เริ่มทำเองค่ะ ครูไม่ได้สั่งนะคะ <laughs> ว่า
ของหนูสีอะไร
ว่าให้ล้างให้เก็บคือเขาเห็นครูทำเขาก็ทำตามอะค่ะ
ฮะ น้ำเงิน
นะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากเลยค่ะ
เสร็จแล้วล้างจ้ะอ่าล้างเรียบร้อยเรียบ
น่าปลื้มใจนะคะ ออนไลน์ว่าไงลูก โชว์โชว์ใครยังไม่โชว์มาโชว์เลย มิดอัดคลิปอยู่ลูก เปิดกล้องใหญ่ๆกันเลยออนไลน์ มิดปิดอันนี้แล้ว ออนไลน์โชว์เลยลูกออนไลน์เดี๋ยวเราจะส่งขึ้น YouTube กัน นี่ช่องเรียนศิลปะกับมิตรวชิรานะคะ
น้ำตาล
อ่าใช้ได้เลยนะจ๊ะเก่งมากลูก เก่งมากเลยหนูเก่งมากนะวันนี้หนูเก่งมากใครที่ยังไม่เสร็จหนูมีเวลาหนูมาเติมต่อนะคะนะ นะค่อยๆทำลูกงานศิลปะไม่ต้องรีบทำนะจ๊ะ นะยังมีเวลาเหลือเด็กๆสามารถที่จะวาดรูปหน้าต่อไปตามใจชอบได้เลยนะคะ นะแล้วก็เลือกลงสีตามใจชอบลองทำตามใจตัวเองดูก็ได้นะคะ อ่าวันนี้อัดคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ นี่ผลงานชิ้นสำคัญนะคะมีความภาคภูมิใจ ถ่ายเก็บไว้ในมือถือด้วยนะจ๊ะน่ารักมากค่ะ เยี่ยมค่ะณทัศน์ แฟนพันธุ์แท้โอ้โห เกรด เอ ไปเลยนะเนี่ยวันนี้ เยี่ยมค่ะสุดยอดเลยค่ะ นะอ่าไปเกรด เอ ลูกเกรด เอ อ่ามีใครจะให้สปอตไลท์อีกไหมออนไลน์ ใครจะให้มีสปอตไลท์โชว์ขึ้นมาเลย
ข้างนอกแล้วลูก น้ำเทข้างนอก
อ่าสปอตไลท์หาเมทวินหน่อย อ่าอ่าพอได้พอได้ลูก เก่งมากเก่งมาก เก่งมากลูก อืมใช้ได้ลูกเอ่อคุณ ชนาทิพย์เก่งมากเลยชนาทิพย์ระบายส่วนข้างล่างหน่อยลูกขาวๆเนี่ย นะเอาสีมาระบายพื้นหน่อย สีน้ำตาลก็ได้ค่ะแล้วแต่หนูสีน้ำตาลก็ได้ค่ะ โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นกันแล้ว โอ้โหเพนกวินตัวอ้วนเดี๋ยวขอสปอตไลท์หน่อยนะจ๊ะ โอ้โห นี่ทุกคนดูของเมทวินเนี่ย เพนกวินจักรพรรดิ <laughs> ตัวใหญ่มากเลยเพนกวินจักรพรรดิ <laughs> สวยมากเก่งมากลูกเยี่ยมมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเคผ่านเลย เยี่ยมค่ะอ่าสตาร์ทแล้วลูก
ถ้าหนูผสมน้ำขึ้นมัน
สิริโชคสวยมากเลย
จางลงบ้าง
เยี่ยมค่ะใช้ได้ค่ะเอาไปเกรด เอ เลย พาคินนิ่งๆเลยถือนิ่งๆ พาคินถือนิ่งๆลูกสวยมากเลย ใช้ได้ลูกพาคินเกรด เอ เลยเนี่ยทำอย่างนี้เกรด เอ เลยลูก ผ่านค่ะ